ไปพูดคุยนะคะในมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ ต่อสถานการณ์การลงทุนในช่วงเวลานี้นะคะ หลายคนบอกว่า เราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดี วันที่ลงก็คิดว่าจะลงอีกนะคะ วันที่ขึ้นก็ขึ้นมาอย่างหวือหวาเลยทีเดียวนะคะ พูดคุยกันกับคุณสุวัฒน์วัฒนพรพรหมผู้อำนวยการสายงานวิจัยและบริการการลงทุน จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยวันนี้กับเมื่อวานนี้นี่คนละเรื่องเลยนะคะ มองยังไงบ้างคะสำหรับความผันผวนที่เกิดขึ้นเวลานี้อะค่ะ
ครับผม ครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตั้งแต่ช่วงก่อนการเลือกตั้งสหรัฐนะครับ จนถึงผลการเลือกตั้งมีความชัดเจนเนี่ย มีความผันผวนที่เกิดขึ้นกับตลาดบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยแรกก่อนนะครับ ก็ ตลาดยังติดภาพนะครับว่ากรณีที่คุณโดนัลด์ทรัมป์มาหรือว่าเป็นภาพที่พรรคริพับลิกันเนี่ยครองทั้งสภาบนและสภาล่างเนี่ย อาจจะทำให้มันมีประเด็นนะครับ ทั้งในเรื่องของ trade war tech war ที่กังวลกันอยู่นะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งบค่อนข้างเยอะนะครับขาดดุลทางการคลังเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ bond yield สหรัฐสูงขึ้นหรือเปล่านะครับ และสองสาเหตุเนี่ยอาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยลงช้ากว่าที่คิดนะครับ วงจรดอกเบี้ยจะลงช้ากว่าที่ตลาดคาดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นนี้ผมต้องเรียนภาพนี้นะครับว่า จากถ้าเราดู US Bond Yield 10 ปีนะครับ ถ้าแฟนๆรายการหลายท่านมีโอกาสเปิดชาร์ตตามดูเนี่ย จริงๆแล้ว จากจุดต่ำสุดนะครับ สักช่วง ต้นเดือนตุลานะครับ ตอนนี้ปรับขึ้นมาเกือบจะ 100 basis point แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่อง risk ตรงนี้มันถูก adjust เข้ามาในตลาดแล้วนะครับตรงแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีจุดเปลี่ยนนะครับ รายงานเงินเฟ้อ CPI นะครับ ถ้า อ่อนตัวลงนะครับ ก็มีโอกาสที่ยิวจะกลับทิศได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนนะครับ ส่วนเรื่องภายในเดี๋ยวผมไล่เรียงต่อครับ
ค่ะ จากภาพนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเรามองแล้วเนี่ยของไทยเองเราได้รับผลกระทบยังไงอะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยไทยเองก็คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวภายในประเทศ แต่ส่วนหนึ่งก็คาดหวังเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเข้ามาในไทยนะคะ หลายๆนโยบายเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าของคุณโดนัลด์ทรัมป์พยายามจะดึงเม็ดเงินกลับ ตรงนี้เองเนี่ยเรามองว่าไทยจะเสียเปรียบหรือว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงไหมคะ
ครับต้องแยกเป็นทีละขานะครับ เรื่องแรกก่อนนะครับ ถ้าวงจรดอกเบี้ยเนี่ยลงช้ากว่าคาด นั่นหมายถึงว่าค่าเงินดอลลาร์จะแข็ง against ค่าเงินของสกุลเอง นะครับมันก็ทำให้ตรงนี้เป็นแรงกดดันต่อ fund flow นะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับ เราจะทราบกันดีว่านโยบายคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมอง American First นะครับ นั่นหมายความว่า เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยหรือรวมถึงกำไรตลาดหุ้นอเมริกาต่างๆเนี่ยจะดีนะครับเช่นนโยบายการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว support นะครับดังนั้นเนี่ยถ้า flow ต้องเลือกในจุดเริ่มที่เห็นภาพนโยบายแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า flow เนี่ยก็คงมองทางฝั่งสหรัฐก่อน ฝั่งของพวก EM Asia นะครับส่วนในมุมของ Trade War Tech War อันนี้จริงต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆบริษัทหลายๆประเทศในฝั่งของ EM Asia เนี่ยได้รับผลกระทบนะครับแต่จริงๆถ้าเราลองไปดูตัวเลขหนึ่งที่ทางบล.กรุงศรีเรารวบรวมเนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งนะครับว่าจริงๆทิปเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ ว่าผลกระทบเมื่อเทียบกับ EM Asia เนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่านะครับเราจะเห็น structure รายได้นะครับว่าบริษัทจดทะเบียนใน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับอินเดียจีนเนี่ยมีการพึ่งพารายได้จากในสหรัฐและจีนเนี่ยเยอะนะครับระดับ double digit นะครับ 20-30% ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรากลับมาดูไทยหรือดูแม้แต่ใน TIP Market เองเนี่ย ผมเห็นเยอะที่สุดนะสองประเทศเนี่ยรวมกันจีนสหรัฐเนี่ยไม่เกิน 10% นะครับแล้วของไทยเราเองเราไปดึงรายบริษัทเลยนะครับก็จะเห็นภาพว่า รายได้เนี่ยระดับไม่เกิน 5% นะครับดังนั้นเนี่ย Impact จริงๆในแง่ของ Trade War Tech War รอบนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจำกัดนะครับและอีกด้านหนึ่งนะผมคิดว่าให้หลายๆท่าน ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับว่ารอบที่คุณโดนัลด์ทรัมป์มารอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรที่ตลาดเนี่ยไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับว่าจะค่อนข้างจะช็อกเมื่อเกิดภาพของ Trade War Tech War ขึ้นเนี่ยแต่พอเขาปรับใช้นโยบายเนี่ยการปรับ supply chain นะครับต่างๆเนี่ยก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายปีนะครับดังนั้นเนี่ย impact จริงๆถ้าไม่ได้เห็นการใช้นโยบาย Trade War Tech War แบบเข้มงวดรุนแรงมากเนี่ยคิดว่า ดีไม่ดีนะครับเรื่องเนี่ยจะเป็นบวกอ่อนๆกับไทยด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะพวกสินค้าจำเป็นอย่างพวกอาหารที่เรามีจุดแข็งครับ
ค่ะเราเคยผ่านมาแล้วนะคะก็น่าจะมีโอกาสในการปรับตัวได้แต่ถ้าเรามองกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเองบ้างนะคะวันนี้บรรยากาศการขายเวลาที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเราก็จะเห็นว่ามันมีแรงซื้อเข้ามาในหุ้นไม่กี่ตัวเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งในนั้นที่ฉุดขึ้นมาทำให้ตลาดดีขึ้นก็คือเดลต้านะคะมีมุมมองยังไงบ้างคะดูเหมือนว่านักลงทุนยังคงเลือกอยู่มันไม่ได้มีเงินกระจายเข้าไปในหุ้นทุกกลุ่มทุกตัวสักเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ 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 ครับจริงๆก็ต้องเรียนภาพนี้นะครับว่า
ค่ะ
ถ้าหลายท่านตามเศรษฐกิจไทยดีๆเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพลักษณะของ K shape เหมือนกันนะครับK ยังไงนะครับ K ที่เป็นขาขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าหุ้นในธีม Infrastructure Tech ที่ไปกับ Data Center นะครับคือจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของธีมเนี่ยก็คือมาจากเรื่องการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยแหละเราจะเห็นหุ้นMag 7 ของสหรัฐเนี่ยขึ้นเยอะนำตลาดนะครับ จุดที่มันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนมายังทางฝั่งเอเชียหรือบ้านเราเนี่ยก็คือว่าพวกโครงสร้างพื้นฐาน Data Center เนี่ยเขา ลงทุนเดิมเขาลงทุนกันในสิงคโปร์นะครับอาจจะลงทุนกันไม่ค่อยพอละ สิงคโปร์เริ่มมีปัญหาเรื่องความมั่นคงของพลังงานนะครับ move ที่ย้ายออกมาก็เลยย้ายออกมาไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ อันนี้ก็เลยตลาดก็เลยมองภาพเป็นธีมใหม่นะครับว่าถ้าเทคโนโลยีมา AI มา Data Center ก็ต้องตามมานะครับ กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ดีที่จะเป็น S curve ใหม่ๆนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าน้ำหนักในกลุ่มเหล่านี้อย่างที่เราเห็นภาพไม่ว่าจะเป็น Advance True นะครับ Gulf Delta นะครับ 4-5 ตัวหลักเนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นตัวนำตลาดเนี่ยก็ยังมีแรงที่นำตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็น structure ที่เราเห็นภาพนะครับ ก็ เป็นคำอธิบายส่วนกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยนะครับ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าทำไมวันนี้หุ้นไทยเริ่มฟื้นตัวนะครับอย่างที่ผมไล่เรียงไปนะครับ เรื่องสหรัฐเนี่ยเรา price in กันไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ แล้ว Impact ที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ย มีโอกาสที่จะจำกัดกว่าที่คิดนะครับ นอกจากนี้เองระยะสั้นเนี่ย การปรับใช้นโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยกว่าจะเข้ารับตำแหน่งจริงก็ช่วงเดือนมกราคมนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงปลายปีเรายังน่าจะพอ enjoy ได้อยู่นะครับ ทีเนี้ยจุดสะดุดหนึ่งในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของการรายงานกำไรตลาดครับคุณแพน
ค่ะ
เราเห็นภาพปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยช่วงโค้งแรกของ real sector หลักๆเนี่ยปกติจะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มปิโตรเคมีนะครับรายงานออกมาเนี่ยหงายหลังกันหมดเลยนะครับกำไรผมดูช่วงวันศุกร์นะต่ำกว่าที่ตลาดคาด
ค่ะ
24% นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพอมาต้นสัปดาห์นี้นะกลุ่ม domestic ค่อยๆทยอยมารายงานมาเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าสัดส่วนกำไรที่รายงานดีกว่าคาดเป็นไปตามคาดเนี่ยออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทำให้ล่าสุดนะเมื่อเช้านี้เราเช็คตัวเลขนะครับกำไรตลาดระดับที่ต่ำกว่าคาดเนี่ยมันลดลงนะครับเหลือลบ 19% นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดบวกที่ทำให้ตลาดเนี่ยดูน่าจะดูเชื่อมั่นกับกลุ่ม domestic play ต่างๆเลยมากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเห็นภาพของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ครับ
ค่ะตรวจสอบเรื่องของสัญญาณซื้อของกองทุนวายุภักษ์กันบ้างดีกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของแรงซื้อแรงพยุงของวายุภักษ์นะคะตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าจังหวะที่มันหลุดต่ำกว่า
ครับ
1,450 จุดลงไปดูเหมือนว่าจะเริ่มมีแรงซื้อกลับคืนมาหลายครั้งนะคะอันนี้เราสามารถสันนิษฐานได้ไหมคะว่าระดับดัชนีประมาณนี้แหละที่
ครับ
มันน่าจะดึงดูดใจหรือแม้กระทั่งในกรณีของวายุภักษ์เองเขามี benchmark อะไรหรือเปล่าคะที่เขาจะตัดสินใจในการที่จะเข้ามาพยุงตลาดในแต่ละรอบอะค่ะ
ครับผมคิดว่าเนื่องจากว่ากองทุนดังกล่าวเป็นกองทุนที่ลงทุนในระยะยาวนะครับก็ต้องถือกันเป็นระยะเวลาแบบ10ปีนะครับดังนั้นเนี่ยการเลือกลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ย่อมต้องเลือกหุ้นที่ อยู่ใน S curve หลักนะครับอย่างที่ผมไล่เรียงไปเรื่องกลุ่มที่อาจจะเป็น infra ที่ล้อไปกับเทคโนโลยีนะครับก็น่าจะเป็นเป้าหมายหลักนะครับอีกด้านหนึ่งเองก็ต้องมองกลุ่มที่ให้ dividend yield ที่ดีนะครับซึ่งการลงทุนเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้ผลตอบแทนที่ดีก็ต้องหาจังหวะนะครับก็เวลาที่มีความเสี่ยงปกคลุมอยู่นะครับโฟลต่างชาติไหลออกนะครับนักลงทุนภายในไม่เชื่อมั่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ในลักษณะของ การ Wait and see ก่อนนะครับแต่พอ index ลงมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดว่าอย่างรอบนี้เองบริเวณ 143 1443 1440เนี่ยก็เริ่มเห็นการดึง position กลับเหมือนกันนะครับซึ่งประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเขาอาจจะจับตาดูอย่างเมื่อวานเราดูยอดซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะครับกลับมา ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ต้องเรียนภาพว่ารอบของการเข้าล่าสุดประมาณสักเม็ดเงินสัก 30,000 ล้านถ้าผมนับไม่ผิดนะก็มีการหมุนออกไปแล้วนะครับในช่วงก่อนแล้วก็หลังจากการเลือกตั้งสหรัฐนะครับตรงนี้ก็พอโฟลต่างชาติเนี่ยเบาลงคิดว่าเขาก็มีความเชื่อมั่นในการลงทุนมากขึ้นครับ
ค่ะจะเห็นภาพนะคะในหลายๆมุมแล้วนะคะงั้นเรามาดูการวางแผนการลงทุนกันบ้างดีกว่าค่ะถ้าหากว่ามองจังหวะในตลาดหุ้นไทยนะคะที่บางวันก็ลงมานะคะหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยดูค่อนข้างกว้างบวกลบประมาณ10จุดนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นธรรมดาแล้วนะคะเราแนะนำคำแนะนำสำหรับนักลงทุนในการวางแผนจัดการพอร์ตยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็สำหรับการลงทุนช่วงนี้นะครับผมคิดว่า ด้วย ประเด็นที่ตลาดยังมี concern นะครับมีความกังวลเรื่องของนโยบาย Trade War Tech War อยู่บ้างนะครับ เรื่องของกลุ่มที่อิงกับ external factor นะครับเช่นอย่างพวก ชิ้นส่วนที่มันไม่ได้ไปกับกระแสหลักนะครับรวมถึงพวกกลุ่ม
ค่ะ
Energy นะครับที่อาจจะยังไม่มั่นใจกับทิศทางเศรษฐกิจนะครับราคาพลังงานยัง มีประเด็นว่าสหรัฐเนี่ยจริงจะยืนแข็งต่อจากนี้ไปแบบนี้ได้เรื่อยๆไหมหรือว่าแม้แต่จีนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เรื่องของพวกโภคภัณฑ์ก็ยังอาจจะมี pressure อยู่นะครับกลุ่มเหล่านี้ให้หลบไปก่อนนะครับส่วนกลุ่มที่ผมคิดว่าต้องเริ่มมองหาโอกาสในการลงทุนก็คือพวกกลุ่มที่อิงกับ
ค่ะ
domestic play นะครับอย่างค้าปลีกเองเนี่ยเราจะเริ่มเห็น catalyst นะครับเรื่อง Digital Wallet Phase 2เนี่ยเงียบไปนานนะครับเดี๋ยว 19 พฤศจิกาเนี่ยครม.เศรษฐกิจจะเริ่มประชุมนัดแรกแล้วนะครับโอกาสที่จะผลักดันแบบเร่งขึ้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับกลุ่มแบงค์นะครับมีโอกาสได้ประโยชน์นะครับ กลุ่มเช่าซื้อก็เช่นกันนะครับอย่างรอบแรกเนี่ยที่เงิน Digital Wallet เข้ามาเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับจะเห็นไม่ว่ากลุ่มที่เป็น AMC ติดตามหนี้เนี่ยทั้ง JMT ชโยเนี่ย Cash Collection ดีขึ้นหมดเลยนะทั้ง Year on Year Q on Q นะครับ อีกด้านหนึ่งเองก็อย่างพวกกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆช่วงนี้อยู่ในช่วงอาจจะผันผวนปรับฐานนะครับเพราะว่าตลาดจะยังระวังนะครับเพราะว่ารายงานงบไตรมาส 3เนี่ยยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ leading อย่างพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาแล้วนะครับเมื่อวานรายงานท่องเที่ยวรายสัปดาห์เนี่ยสูงสุดในรอบ13สัปดาห์ครับคุณแพนดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าเป็น leading ที่ดีนะครับส่วนสื่อสารเนี่ยผมก็ต้องเรียนภาพว่ามันก็ยังมี upside ทั้งเรื่องของการประมูลคลื่นใหม่กลับมาในราคาที่ถูกลงนะครับรวมถึงกรณี เรื่อง Talk of the Town 2 วันก่อนอย่างแจ๊สคว้าลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกเราอาจจะหาพันธมิตรนะครับก็มาแบ่ง cost share cost กันไปนะครับก็แน่นอนว่าการทำกำไรจากคอนเทนต์เนี่ยก็จะดีเพิ่มขึ้นนะครับก็มีหลายๆมุมที่ ว่า domestic เนี่ยยังน่าจะเป็นกลุ่มนำตลาดได้นะครับส่วนอีก part หนึ่งที่ผมอยากให้ตามดูก็ Infratech ยังเป็นหุ้นที่อยากให้มีใน Core Port นะครับในช่วง 3-5 ปีข้างหน้านะครับส่วนสุดท้ายเป็น China Play นะครับก็ให้จับตาอย่าง IVL ที่ เรื่องของ spread เขาเริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วผ่านการตั้งด้อยค่าไปแล้วนะครับเราก็เริ่มเห็นผลบวกว่าต้น fixed cost ที่มันมีอยู่ในหน้างบเนี่ยก็ลดลงนะครับระดับจุดคุ้มทุนของ spread ต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับแล้วหุ้นจีนก็สอดคล้องกับตลาดหุ้นจีนที่เราเห็นเลยนะครับว่า โซนปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในโซนที่ under own นะครับก็น่าจะมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีครับ
ค่ะ มีหลากหลายธีมนะคะที่สามารถเลือกลงทุนได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราลองมาเลือกในตัวหุ้นบ้างนะคะ ตัวที่สามารถซื้อได้นะคะ
ครับ
หรือว่าทำกำไรได้จากช่วงเวลานี้ที่ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าวิ่งมาค่อนข้างไกลแล้วนะคะ บางตัวในบางกลุ่มเนี่ยอาจจะอยู่ในโซนล่างนะคะ มีคำแนะนำสำหรับการเลือก top pick ยังไงอะคะ
ครับ top pick ผมก็คิดว่าให้เลือกไปตามธีมที่เราปูไว้นะครับเพราะเราพยายามมองหา catalyst ที่รออยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นกลางยาวนะครับอย่างหุ้นเด่นๆวันนี้ที่เราแนะนำนะครับบล.กรุงศรีเราเลือก Advance นะครับก็ไปกับธีมเรื่องของ Jasmine เนี่ยแหละที่พอไปประมูลก็ประมูลพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าเงินในกระเป๋าก็ลดลงนะครับการจะประมูลขึ้นแข่งขันให้ราคาแพงมีก่อให้เกิด pressure ต้นทุนในรอบถัดไปเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงกับ Advance หรือ True เนี่ยก็ลดลงนะครับอันนี้เป็นหุ้นแรกนะครับส่วนหุ้นที่2นะครับเราไปที่ CPALL นะครับผมคิดว่าวันนี้รายงานกำไรนะไตรมาส3เนี่ยQ1Q อาจจะลดลงนะครับเป็น seasonal ปกตินะแต่ว่าถ้าเราไปดู year on year เนี่ยเราทางกรุงศรีเราคาดการณ์ว่ากำไรจะเติบโต 36% year on year นะครับก็เรียกได้ว่า CPALL เป็นหุ้น Big Cap โต 36% เนี่ยเยอะมากนะครับก็ดังนั้นเนี่ยอย่าพลาดโอกาสแล้วกันนะครับแล้วก็มี catalyst เรื่อง Digital Wallet เฟส 2 สัปดาห์หน้าด้วยนะครับส่วนสุดท้ายเราไปที่ CBG นะครับจริงๆรายงานงบออกมาแล้วนะก็กำไรเนี่ยก็ถือว่าดีตามที่ตลาดคิดนะครับแต่ว่า จุดที่มันดีแล้วยังน่าจะมีความต่อเนื่องในปีถัดไปนะครับก็ทางบริษัทยังวางกลยุทธ์นะครับที่จะใช้เรื่องขวด10บาทเนี่ยเพิ่ม Market Share ในปีหน้านะครับและเวลา Market Share เพิ่มขึ้นเนี่ยนอกจากรายได้ที่มานะจุดหนึ่งที่จะมาก็คือเรื่องของ Margin นะครับเนื่องจากว่าutilization rate ของโรงงานเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับวันนี้เป็น3หุ้นเด่นที่เราเนี่ยครับ
ค่ะให้คุณผู้ชมได้เลือกลงทุนเอาไว้นะคะ ขออนุญาตสอบถามนะคะคำถามจากคุณผู้ชมบ้างนะคะ คุณผู้ชมถามเข้ามาค่ะ ขออนุญาตท่านละ1ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวแรกค่ะ ขอมุมมอง Tesco ค่ะ
ครับ Tasco กำไรออกมาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับไตรมาส 3 รายงานเมื่อคืนวานนี้นะครับก็ เรียกได้ว่าจริงๆมันก็เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับรายได้เนี่ยกลับมาเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่างบภาครัฐเนี่ยอั้นมานะครับช่วงไตรมาส 4นะครับก็ทางนักวิเคราะห์ของเรายังคาดว่ากำไรเนี่ยจะยังสูงต่อเนื่องนะครับก็ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับว่าจริงๆเราไปตามดูตัวเลขงบภาครัฐอยู่เหมือนกันนะครับว่าตั้งแต่เดือนกันยาเดือนตุลาเป็นต้นมาที่เป็นงบของปีใหม่เนี่ยการเบิกจ่ายก็ดูเป็นปกตินะครับดังนั้นผมคิดว่า Tasco ยังอยู่ในทรงที่น่าจะ report earning ดีต่อเนื่องนะครับคำแนะนำของเราเป็น trading buy นะครับราคาเป้าหมาย 20 บาท 10 ตังค์ครับ
ค่ะ Gulf ค่ะงบดีงบน่าจะดีไหมคะพอรับได้หรือเปล่า
ครับ Gulf เนี่ยผมคิดว่า จะเป็นหลายๆท่านอาจจะเห็นงบกลุ่มโรงไฟฟ้าอย่าง GPSC BGRIM รายงานออกมาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ประเด็นหนึ่งที่เราเห็นก็คืออาจจะมีเรื่องของทั้งประเด็นเรื่องของ ขาดทุนค่าเงินบาทนะครับเรื่องของค่าเงินก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าง GPSC อาจจะไป hedging อาจจะสลับข้างกันนะครับแต่ Gulf เนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีโอกาสเห็นภาพคล้ายๆ BGRIM คือมีกำไร FX นะครับนอกจากนี้เองเนี่ย เรื่องของ non profit เนี่ยผมคิดว่าก็ยังน่าจะทำได้ดีนะครับความผันผวนโดยเชิงโครงสร้างธุรกิจเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับส่วนระยะกลางยาวเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นหลักในธีม Infratech อยู่แล้วนะครับก็อ่อนตัวลงมาเลยยังแนะนำให้ลงทุนนะครับก็ราคาเป้าหมายเราทำไว้ที่ 60 บาท 25 ก็จริงนะครับแต่ว่ายังมี upside ที่เรายังไม่ได้รวมอีกเยอะนะครับเพราะต้องเรียนภาพนี้นะครับว่าหลังจาก Gulf รวมกับ Intouch เนี่ย room ในการก่อหนี้เนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าได้ฐานทุนของ Intouch เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ การรองรับก่อสร้างพวก Infrastructure โรงไฟฟ้ารองรับ Data Center ต่างๆเนี่ยยังไปได้อีกไกลพอสมควรนะครับแล้ววิเคราะห์เราประเมิน Upside ถ้ารวมตรงนี้เข้าไปด้วยเนี่ยก็ 10-15 บาทนะครับดังนั้นถ้ารวมจากฐาน 60 เนี่ยก็ยังมี gap ที่ลงทุนได้นะครับคำแนะนำเป็น Trading Buy ครับ
ค่ะขยับไปที่ตัวSTECON บ้างค่ะ STECON มีมุมมองอย่างไรบ้างคะ
ครับ STECON จริงๆเป็นอะไรที่ทางบล.กรุงศรีเรายังไม่ได้ cover นะครับยังไม่อยู่ใน cover ของเรานะครับแต่ผมให้มุมมองแบบนี้แล้วนะครับว่า
ค่ะ
ผมมอง key ของ STECON 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกอุตสาหกรรมก่อนนะครับการเบิกจ่ายงบรัฐที่ ต่อเนื่องมากขึ้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวช่วยนะครับส่วนเรื่องที่2เองเราเข้าใจว่าถ้าอิงตาม consensus เนี่ยปัญหาเรื่อง margin นะครับหลายๆงานที่เราเห็นในช่วงก่อนหน้าก็ดูดีขึ้นนะครับส่วนสุดท้ายให้จับตาการ transform นะครับการ transform ธุรกิจเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะไป รับก่อสร้าง Data Center เพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นสีสันในการลงทุนได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าดูตามชาร์ตเนี่ยคิดว่า pattern อาจจะยังต้องรอดูหน่อยนะครับถ้าดูโซนฐานเนี่ยก็บริเวณ8บาทนะครับ
ค่ะ ขยับไปที่ตัว SJWD ค่ะ คุณผู้ชมบอกว่าราคาเขาติดอยู่ที่ราคาประมาณ 16 บาท 10 นะคะ แนะนำพอจะถัวได้ไหมคะ
ครับ SJWD จริงๆแล้วถ้าดูกำไรที่รายงานออกมาเช้าวันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับก็กำไรเนี่ยดีกว่าที่เราและตลาดคาดประมาณ 12% นะครับถึงแม้ว่าจะมาจากเรื่องภาษีนะแต่ว่าถ้าเรามองไตรมาส 4 เนี่ยจริงมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะไปกับธีมเรื่องของ Trade War Tech War นี่แหละเป็นหนึ่งในคนที่น่าจะ benefit เหมือนกันนะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตลาดต้องคิดภาพนี้นะครับว่าถ้า Trade War Tech War มาเนี่ยการสั่งออเดอร์ทุกอย่างเนี่ยอาจจะต้องเร่งก่อนนะครับ SJWD ก็มีโอกาสได้ประโยชน์นะครับส่วนกลางยาวนะก็ มันมี demand บางส่วนที่เชื่อมโยงกับ โรงลองซอนของทางปูนนะครับที่ทำโลจิสติกพวกปิโตรเคมีนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวต่อยอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจีนเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจแบบเข้มๆต่อเนื่องเนี่ยเราจะเห็นภาพปิโตรในทุกสายเนี่ยคล้ายๆกับที่เราเห็นภาพของ IVL ในปัจจุบันครับ
ค่ะ ขยับไปที่ BEM บ้างค่ะ คาดการณ์งบดีแต่ทำไมราคาลงคะ
BEM นะครับก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้เสน่ห์อาจจะลดลงหน่อยนะครับ earning ระยะสั้นเนี่ยไม่ได้มีประเด็นนะครับแต่เรื่องของภาพที่เป็น overhang ของหุ้นเนี่ยต้องเรียนถึงนโยบายนะครับเรื่องของ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะครับโดยที่ภาครัฐเนี่ยเตรียมที่จะนำตั้งกองทุนมาซื้อสัมปทานคืนนะครับ ประเด็นที่ตลาดกังวลของ BEM คือแบบนี้ครับว่าสัมปทานของ BEM เนี่ยยังเหลือค่อนข้างยาวนะครับเหลือค่อนข้างยาวดังนั้นเนี่ยการเจรจาเนี่ยอาจจะทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วมีโอกาสที่มีความเป็นไปได้ที่ตลาดจะกังวลว่า BEM จะเสียเปรียบหรือเปล่านะครับขณะที่ในเชิงเปรียบเทียบนะเราคิดถึงภาพ BTS นะครับ BTS เนี่ยสัมปทานสายสีเขียวเส้นปัจจุบันที่เราขึ้นแถวเนี่ยสยาม บางหว่าจตุจักรเนี่ยเหลือสัมปทานเหลือไม่เยอะนะครับแล้วอีก รถไฟฟ้า สองสายที่มีในมือสายสีเหลืองสีชมพูเนี่ยก็ขาดทุนนะครับดังนั้นการซื้อคืนเนี่ยจะดูเป็นตัวช่วยมากกว่า BEM นะครับดังนั้นก็เลยทำให้ช่วงนี้ผมคิดว่า BEM เราให้ชะลอลงทุนไปก่อน
ค่ะ ขออีกสัก3ตัวนะคะ ไปดูที่กองรีทคุณผู้ชมสอบถามค่ะ
ครับผม
WHART มีมุมมองยังไงบ้างคะ
ครับWHART นะครับเรายังไม่ได้ cover นะครับแต่ว่าเรามี ตามอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าพี่เข่งนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็ cover WHA นะครับก็เชื่อว่าการดำเนินงานเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะครับอัตราการปล่อยเช่าเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนนี้อยู่ในแถว 88% นะครับก็จะขึ้นเป็นระดับ 90% ในช่วงปีถัดไปนะครับก็โดยรวมผมคิดว่ามันก็มากระสอดคล้องกับเรื่องของ FDI ที่เข้ามานั่นแหละนะครับก็ช่วงนี้มันอาจจะมี pressure เรื่องที่มันเชื่อมโยงกับจิตวิทยาลบนะครับเรื่องของ US Bond Yield ที่เข้ามานะครับแต่ ถ้าเราดูเงินผลตอบแทนเงินปันผลนะครับปีหนึ่งเฉลี่ย 7% เนี่ยตรงนี้ก็ดูน่าสนใจนะครับอันนี้รวมถึงเว็บที่ผมเล่าให้ฟังด้วยนะว่าถ้าพวก FDI มาท้ายที่สุดพวก demand พวกนี้ก็ตามมานะครับ
ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ MTC ค่ะ
ครับ MTC นะครับรายงานงบเมื่อวานเนี่ยออกมาตามคาดนะครับดีตามคาดเลยนะครับแล้วเช้าวันนี้นักวิเคราะห์เราอัปเดตการประชุมออกมาก็ถือว่าดีไปในทางบวกที่เรามองไว้นะครับโดยเฉพาะ เรื่องของการตามหนี้นะครับเรื่องต่างๆนี่ก็ยังทำได้ดีนะครับก็เป็นจุดแข็งเรื่องของคุณภาพหนี้นะครับแล้วรอบนี้เอง MTC เนี่ย ต้องเรียนว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนำของหุ้นกลุ่มเช่าซื้อนะก็ประโยชน์ที่ได้จากเรื่องของพวกนโยบายภาครัฐนะครับการให้ดิจิตอลวอลเล็ตต่างๆเนี่ยมีสอดคล้องกับพวกกลุ่ม AMC นะครับก็ส่วนใหญ่เข้าใจว่าเท่าที่เรา survey นะก็เงินส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนเอามาคืนหนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปจับจ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยพวก asset quality เนี่ยจะเป็นตัว drive MTC นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้58บาทครับ
ค่ะ ขออนุญาต2ตัวสุดท้ายนะคะ AAI ค่ะ
ครับ AI เรายังไม่ได้ cover นะครับ อันนี้ขออนุญาต สลับไปก่อนนะครับ
ได้ โอเค งั้นไปที่ BH ค่ะ แนวโน้มมองยังไงบ้างคะ
BH ช่วงนี้ผมคิดว่าวันนี้อาจจะมีจิตวิทยาบวกที่ฟื้นตัวตาม BDMS นะครับแต่ถ้าเราไปดู feedback หลัง meeting เช้านี้เราจะเห็นภาพว่า ปัญหาลูกค้าต่างชาติเนี่ยยังถือว่าเป็นประเด็นของ BH อยู่นะครับ มีลูกค้า2ส่วนที่เป็นประเด็นนะครับอันแรกเป็นลูกค้าฝั่งคูเวตนะครับเรื่องของ นโยบายต่างๆที่จะส่งผู้ป่วยเนี่ยก็ยังดูไม่ชัดเจนนะครับยังไม่มีข้อสรุปแล้วกันส่วนฝั่งอีกอันหนึ่งที่มันสะดุดขึ้นมาก็คือ UAE นะครับซึ่ง เรื่องของการส่งเดิมเขาส่งผู้ป่วยแบบรวมศูนย์เนี่ยตอนนี้ถูกกระจายศูนย์แล้วก็ทิศทางยังดูไม่ค่อยยังดูงงๆอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย BH จริงๆเป็นหุ้นที่ PE ค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่าจะปรับฐานไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ารอให้สร้างฐานแล้วก็ดู pattern เห็นฐานสักนิดนึงนะครับค่อย กลับเข้าลงทุนใหม่ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ อันนี้ก็ให้เป็นคำแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ส่งตัวหุ้นเข้ามานะคะ
ครับ
และให้เป็นตัวแนบที่เป็นไฮไลท์จากทางด้านของคุณสุวัฒน์ให้เอาไว้เลือกลงทุนกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณสุวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุวัฒน์ วัฒนพรพรหมนะคะ ทางด้านของผู้อำนวยการสายงานวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะคะ